ท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาสมเด็จฮุนมาเน็ตได้หารือกับทูตลาวและก็เวียดนามประจำกัมพูชา เพื่อหารือเกี่ยวกับการกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีและการค้าระหว่าง 3 ประเทศ ระหว่างการประชุมที่กรุงพนมเปญท่านสมเด็จฮุนมาเน็ตได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเพิ่มพูนความร่วมมือทางด้านการพลังงาน การท่องเที่ยว การค้า และการแบ่งเขตแดน รวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนี้ครับเขาก็ยังแสดงความมุ่งมั่นที่จะกระชับความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ และสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ ที่มีความเป็นไปได้ในการทำงานร่วมกัน รวมถึงการซ้อมรบและการมีส่วนร่วมของเยาวชน ท่านเอกอัครราชทูตลาวประจำกัมพูชา ท่านบัวเขียวภูมิวงศหงษ์ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์อันยาวนานร่วมกันของทั้ง3ประเทศ ซึ่งเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตนอกจากนี้ครับก็ยังเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาความร่วมมือด้านทหารและรัฐสภา ส่วนทางด้านเอกอัครราชทูตเวียดนามยังแสดงความมุ่งมั่นของประเทศที่จะกระชับความสัมพันธ์เหมือนกันกับทั้งกัมพูชาและก็ลาว โดยเน้นย้ำถึงความคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องได้รับการปรับปรุง ในตอนท้ายของการประชุมครับ ทั้ง3ฝ่ายก็ได้แสดงความยินดีต่อความสำเร็จในปีที่ผ่านมา และยืนยันการสนับสนุน ซึ่งกันและกันสำหรับการดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนของลาวในปี 2024 และสำนักนายกรัฐมนตรีใหม่ของท่านสมเด็จฮุนมาเน็ต ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคนใหม่ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์